ป่นเห็ดฟางนะคะทุกคนป่นเห็ดเด้อพี่น้อง เห็ดหนึ่งเอาพริกก็หนึ่งเอาหอมหนึ่งเอา แล้วก็มีหอมสดหัวใหญ่ หอมหัวใหญ่จ้าแล้วที่นี่นี่ค่ะหนึ่งกะหล่ำแล้วก็ปลาทูจ้า ป่นเห็ดใส่ปลาทูตอนแรกว่าสิตำถั่วมีมะกอก แต่เบิ่งไปเบิ่งมาบ่มีมะนาวมะเขือเทศ แม่จ๋าก็เลยสิกลับ นี่จ้ะก็ป่นเห็ดป่นให้กันแล้วจ้ะ นี่จ้า
เสร็จแล้วจ้า รอข้าวนะจ๊ะ เสร็จแล้วจ้า มีปลาทูนึ่งด้วย นึ่งเอา สวัสดีค่ะเพื่อนๆมากินข้าวกัน วันนี้ตำเห็ดฟาง ป่นเห็ดฟางใส่ปลาทู ปลาทูนึ่งเอา แล้วก็มีกะหล่ำ มีถั่วฝักยาว มีผักชีต้นหอม ผักชีไทย ผักชีลาวค่ะ กินข้าวด้วยกันค่ะ มาเด้อจ้ะเพื่อนๆอืม อร่อยมาก แซ่บ นานๆสิเฮ็ดกินทีขอคำใหญ่ๆอืมขอแซ่บๆหน่อยเด้อป่นใส่ปลาทูอืมอืมโต๊ะยุบ ไม่มีน้ำวางอนุญาตอืมอืม เลิศ ทำยังไงเนี่ย อืม อืม ปลาทู มันจะมีดินติดเนาะ ถ้ามีรากอะ เราก็ตัดแล้วแหละ ก็ล้างอย่างดีแล้วแหละ แต่มันก็ยังมีอยู่นะ ระวังพยาธินะเพื่อนๆ พยาธิในรากผักหรือตัวผัก ต้องแช่เกลือ อืม อืม กินแบบนี้ผักได้หลายเนาะ แล้วเอามานึ่ง ถ้าจะอบมันจะแห้งไปไง ก็เลยเอามานึ่ง แต่ไอ้ตรง เขาเรียกอะไรอะ ตรงหนังไม่ค่อยกินอะ จะกินแบบนี้ อืม ระวังก้าง ตอนแรกว่าจะตำถั่วใส่ประกอบ มันมีมะเขือเทศ มันมีมะนาว เลยเปลี่ยนใจ อืม หอมหอม ผักชีลาว ขอคำใหญ่ๆ อืม ขนาดล้างอย่างดีนะเนี่ย ข้าวอ่ะ อืม แซ่บจนเหงื่อออก อืม ป้าจุ๋มกินอะไรก็แซ่บ อ้าย มีแห้ง กินกับข้าว อืม โอเคค่ะเพื่อนๆ ขอบพระคุณเพื่อนๆที่เข้ามาทักทายนะคะ กินข้าวด้วยกันค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า